สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า กำลังสิขนของแช่ตู้ตู้แช่ ซานมไปอยู่กับน้องเติ้ลก่อน
ของสงสัยเขาขายแพงกว่าเขา สมแล้ว
แพงขนาดแซงหลับมามันยังบริขายฉันนี่ มันรับมาเท่าไหร่แล้ว
บริการสำนักเลยตัวไหน
แพ็คมันก็ขายสามบาท
ตัวไหน
น้ำมันพืชน้อยมันก็ขายสามบาท
อ้าว
งานแซงมันก็ขายนะ
อ้าวอ้าวพี่น้อง กำลังจะแช่ของ
คอยตีใช่ไหม สายน้ำมันพืชขวดน้อยนะเฮ้ย ยี่ห้อยังของสองแสนนะเฮ้ย
สองเสี่ยวกำลังซอยกัน
เก้าบาทบ้า มันไม่ได้ทุกคน เอ็นลอยนะเพิ่งขึ้นไปสูงเราเรียนแต่ว่า ผู้คนคนเรียนของ เรียกบ่ได้เป็นนะ
ตัวนั้นมันสุตัวนั้นมันหนักกว่าเอาขึ้นเทิง
อืม พี่น้อง
ไปเบิร์ดหรือยัง มีน้ำมะพร้าวเอาตัวบ้านแก่ตอนนั้น กาแฟเนี่ยไปนี่ไปตัวนี้ น้ำมะพร้าว
คุณหนักนะ ไฮ
โอ้ย
เนเก้นละเศร้าพันกว่าได้หนิ
กระป๋องละ
คนละเศร้าพัน ได้สองได้
เศร้าพัน
แล้วยังมาขายพิษขายถือ จ้าขาย ถือหรือขายแบบแพง
จักขายถือหรือขายแพงแล้วก็บ่ได้แข่งกับไผเพราะว่าเราบ่ฮู้แบบว่า
บ่บางอย่างก็สิแพงบางอย่างก็ถูกแต่ละห้างมันก็ปกติแบบนี้
บางอย่างนะย่านแพงกว่า ห้างอื่น
กว่าหมู่
ปกติก็แบบนี้ห้างอื่นก็คือเราไปรับเนี่ยก็บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงเพราะว่ามันรับมาคนละที่
บอเขาอืมเขาหับมากคนละที่แล้วบัดนี้เขาหับ
อ่ะ
สินค้าเขาก็หน่อยเขาก็ต้องขาย จำนวนนี้
คือบางอย่างคือจังซี่นะ
ราคานี้
อันนี้ขายแค่ สิบพันกีบ
อันนั้นก็สิบบ่แม่นติเฮ้ย
สิบพันกีบคือสิบห้าบาท แต่แซงมันขายยี่สิบบาทแต่
อืมน่ะ
ขายอันสิบ
น่ะ
สามพัน สิบสี่พัน
น่ะ
โอ้อ่ะมันแซ่บขายแพงกว่าผมมึงนี่พี่น้อง
อ่ะมันกับ
อุ้ย
อันนี้ปกติในห้างอื่นเขาขายซาวส่วนใหญ่นะ คือบางอย่างมันก็แพงกว่า
อ่ะเฮ้ยเงินเงินบาทสามบาทเงินกีบสิบพัน
มันก็บ่ได้มันก็
คือแพพวกนี้มันมัน
จักสิได้ไหนล่ะพี่น้องเอ้ยอะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ขายสองหาเออเศร้าบาท จะมารับมาเท่าไรมันขายเศร้าบาทนะ
คุณป้าคุณลุง
เศร้าหาค่าสำคัญโลดเศร้าหาก็แล้ว
ยี่สิบ
อืม
สหามันไหม
สองเสี่ยว
ตอนนั้นก็เศร้าเนาะ
เศร้าบอกมึงบอกว่าสหาสหา
ทำไม กูจะขายราคานี้อ่ะ เอาต้นทุนกูซื้อมา เท่านี้อ่ะ
มันเป็นเรื่องปกติคนซื้อก็คือกัน เพราะว่าผู้ใดก็อยากได้ของถูกคือเฮานี่
เข้าใจอยู่เอา
ห้างใดของถูกเฮาก็ยังอยากเอามาขายเนาะ
ค่ะ
ถ้าคนซื้อก็คือกันห้างใดแพงเขาก็บ่ซื้อบางอย่างมันก็เอ้ยห้างนี้แพงเขาก็บ่ซื้อบางอย่างก็เออบ่ซื้อซื้อห้างนี้ถูกคืออันแม่อีเมยสิมันไปซื้อของมันคือมันบอกว่าบางอย่างน่ะแพงกว่าน้องแตะก็มี
อืมบางอย่างก็ถือก็น้องเต้ก็มี
บางอย่างน่ะก็ถือกว่าน้องแตะมันก็ไปเอาอีพุ่นแน่เอาอีพี่แน่
อืมก็สลับซับไป
เพราะว่าเฮาเคยซื้อเฮาฮู้เด้คือเฮาคือกันเฮาไปรับของมาขายกันเฮาฮู้ว่าตรงนั้นแพงกว่าสิบบาทตรงนี้แพงกว่าห้าบาทนี่เฮาก็ฮู้ต่อไปเฮาก็ เลยถือก็ซื้อห้านนั่น
อย่างคือหั่น
บางอย่างก็ซื้อห้านนี่
อย่างคือหั่นเจซุกนี้กูบอกเขาแล้วมึงมึงถางนี้เฮ้ย น้ำปลาอันเออประมาณปลาแดกนะห้างอื่นนะ อ่า สองร้อยแปดสิบเป็นหมอ
บัดนี้ก็เหลือยาดม
หมอขายสามร้อยสิบบาท ใครจะไปไหว
เหลือยาดมตาโป๊ยเซียนยังไม่มีเรา
ก็ปกติก็เขารับมาแพงคือเมืองเนี่ยมึงรับมาแพงมึงก็ยังขายแพงกว่าเขาก็มีนี่
ใช่ รับมาแพงก็ต้องขายแพงเนาะ
เพราะว่ามันรับมาคนละทีมันก็บ่คือกันขนาดบริษัทขนส่งแท้ๆมันยังขายแพงกว่าห้างส่งอีก
อืม งงกับเขาใช่ไหม
เออ ทั้งๆที่เป็นบริษัทขนส่งมันยังขายแพงกว่า มันกับบางที่ห้างส่งมันรับมาหลายจำนวนเป็นร้อยกล่องเป็นลำรถมันก็ได้ราคาถูกกว่า เขาซื้อดำกล่องมาแพง
เรือน้ำเป๊ปซี่มันเฮ้ย
พวกนมเนี่ยก็สิได้เอามาแช่นี่
อืม
นมก็ต้องมาหาสัตว์เลี้ยงใหม่
นมกับกล่องละกล่องละสิบห้าบาท ก็ถือแล้วพี่น้องกล่องละสิบห้าบาทขนาดอยู่ไทยยังสิบสองแล้วค่ะ เพื่อสิขวมมาลาวได้เนาะ
ก็เสียง กินค่าขายอีก
อืม
เปลืองไฟเปลือง
สารพัด
มันก็หลายอย่าง
ผู้ใดว่าแพงก็บ่ซื้อผู้ใดว่าถูกก็ซื้อแล้วแต่ผู้มัก
เอลลีน่า เคล โอตี
น้ำมะพร้าวเด้
เสากล้วยใช่ปะ
มันคนละราคา
กำลัง แส่ของไปหน่อย
คันราคาแบบราคาเดียวกันเขาก็จะไปส่งให้ได้อยู่
ปรับตู้ขึ้นอีกนะ สองอาหลาน ไปได้พอดีได้ร้อยบาทนี่น้ำแป๊บ
โอ้ยขานี่ขานี้
อืม
ขานี้แช่น้ำอะไรขานี้แช่น้ำเปล่า
คันเฮาบ่ใส่บ่อันเฮาก็เอานอนเอาน้ำหัวเสือนะ
มินดิ กูกูอ๋อ จ้ะทำมาจากบ่ จ้ะทำมาจากบ่
สบายท้องแล้วบ่โอ้ยจับนี่กว่า
เออบ่จัก
โอ้บ่จับบ่จับ
ว้ายนี่น้ำมะพร้าวทำมา เออมีอะไรยังมา
เสร็จอยู่เสร็จบ่นี่นะ เสร็จแล้วเอาเข้าตู้
มีอะไรยังมากินได้เด้อ
เราสั่งกินไปแล้ว
เพราะมันบ่ได้เปื่อยก็ได้กระเฉดอยู่บ้าน
เสร็จแต่ฝุ่นมันออกขนาดน้องจะแบบ
อันนี้ต้องหาถุงยางมาใส่
มันออกมาจากแก๊สมันบ่ได้เปื้อนดอกอันนั้นนะ
มันบ่เปื้อนนี่นะ เพราะเปื้อนอย่างอื่น
โยกโยกโยก โยกเยกโยกเยก
ได้อันนี้นะบัดนี้ ผ่านก่อน
สงสัยสงสัยขายงวดนี้มันจะมาหามันอยากย่าง
ไปย่างอยู่
เขาสิใส่จะแพ็ค ลายแพ็คเดี๋ยวเนาะ
สิบห้าบาทบ่
อันนี้นะ ที่ห้าบาท
สิบพันบ่
สิบพัน ขวดน้อย
ค่าน้ำมันก็บ่ได้
บ่บางคนมันเขาเจ้าขายมันบ่คือกันบางคนอ่ะได้กำไรน้อยๆแต่เขาเจ้าขายปริมาณหลายเพื่อให้ขายออกไวถ้าเฮาขายแล้วกินกำไรหลายๆแม่นอยู่แต่ว่า
ก็แม่นแหละ ของเฮาบ่หลาย
มันก็ นั่นแหละตามนั้น
เฮาบ่แม่นร้านส่ง
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
จะได้ฮู้
ร้านอื่นแฮ่งก็ขายแพงกว่าเฮาเลย
คล้ายๆเราเฮ็ด YouTube ใหม่ๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อือ เพื่อสิเป็นเพื่อสิไป สามเดือนยังบ่ฮู้ ใช่ไหมมาดาม
อ่า แต่ละวันกว่าจะลอก
เฮาถามเบิ่งลูกค้าเฮาก่อน เฮาก็บ่ฮู้ว่าขายถูกหรือขายแพง ถามเบิ่งลูกค้า ตอนนี้ถามลูกค้าว่าแพงบ่ราคานี้ เขาก็ตอบว่าแพงกว่าห้างนั้นได้กว่าห้างนี้ได้
<laughs>
เฮาก็เสี่ยงสิได้ เฮาก็สิได้แล่นไปเบิ่งบิลเฮาว่าเฮาซื้อมาเท่าใด
ฮู้ อืม โออิชิ
บ่อนเจ้าใดที่เฮารับ
โอ้ยพี่เอาคือสูงแล้วพี่เอาลงพี่
เจ้าใดที่เฮารับมาแพงเฮาก็บ่ต้องไปเอาอีกแล้ว
ตัวนี้พัดสูงกว่าสร้างตัวลง
เออพอดี
โอ้ยสินะ
ใช่นั่น
สิว่าหยังเจ้าของ
ร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้องจ๋า
พวกเฮาก็ว่างแบบ ที่แบบผู้ใหญ่ซื้อกิน
ก็สิวางของที่มันอัน นั่นต่างๆมันวางของที่มันน้อย
แล้วเด็กน้อยมาซื้อกัน
อืม <laughs> กล่อมเจะคล้าของบ่ เออขับรถ <laughs>
ถามว่า
<laughs> ถ่ายออกนะสบายโต
เอาหมอป้าเรามาสั่งดิเฮ้ย
แต่ลูก
สั่งจะจับไปเนี่ย
มันสิจดบ่เออเจอกัน
เอาอย่างละแพ็คก่อน
ลุงวายวายลุงจะอ่านออกบ่ลืมลืมลืมแอวแล้วแม่เนี่ยถอยหลังวะจับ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 ถอยหลังเลยลูกจับจับถอยหลังเลยได้นี่
ถ้ารถบ่น่ะ บายบาย
เออถอยหลังถอยหลังบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ส่งหาลุงส่งหาลุง
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่เทน
ยั่วยั่วห่วยห่วย
ลืมลืม
<laughs> แต่ลุงกินหน่อยลุงกินหน่อยใส่
ลุงกี้เด้ลุงกี้เด้ลืมลืม
เออว่าเลยเออ
คือว่าแล้วเนาะคันห่านขายส่งแล้วเขาเจ้าก็ไหลราคาส่ง
จับลูกจับจับ
<coughs> มันก็ย่อมถูกอยู่แล้วแบบ ห่านเขาเจ้าแบบคลองลายแบบนี้นะ ห่านได้ที่คลองลายเขาเจ้าก็สิขายถูก
แมน ไพ่ไม้เลยลูกค้าอีกแล้วบ่
เออลูกค้าแท้เลย
ใช่แหละ
ลูกค้าแท้เลย
ลูกค้าทานแรกเป็นเอาเว้ย
อันไหนเดสเป็นอัน
ยังลูก
มีสปอนเซอร์มีนมมี
เล็กหน่อยเทิงหน่อย
เอาปลาแม่ปลาใหม่ปลา
เอาไปลูกเด้อเอาไปขายเด้อ
ตัวเกะนี่แต่ว่า
เอาไปขาย
มา มามามา
เพิ่นหาย
มันไปเนาะ
แม่แม่ลูกแม่แม่ลูกแม่แม่ลูก ไปลูกไป
ก็เรียน
เก้าบาทแล้ว
ยาวไก่ก็หลาย สาวป่วยก็อะไรนะ
คือละเก้าบาท
แต่มันเป็นยังคนละ
ไปยัง
ไม่หาที่บาทได้ไป
สีคน
คนละซีเขากับบ่หูเล็กน้อยนะเอาออก
จับจับ
มึนๆอีก
จับจับ มือมือ
อืม
แดงน้ำล้างยาง
VideoGuru ยังมาทันได้สักอัน
มือมือจับลูกจับ จับได้จับได้จับได้ ไปที่นั่น
เรียนกับอันพวก
ข้างล่างมันใช้น้ำอัดลมบนน้ำเปล่า มีขวดหน่อยจัดไปเรียก
ได้หมด
<laughs> กล่อมเจ้าของนะ อืม
เย็นๆกับโบชี่นี่คล้ายอัน ขวด
เขาขายซาวเบอร์เดนี่นะ
อืม
มันบริมีขวดใหญ่นะ
อ๋อ อันนี้ไม่เงี้ยกี่ครับเอาครับมันเก้าพันถูกบอกสิบเจ็ดงานบุญสิบเจ็ดอ่ะ
จัดของเข้าตู้นะพี่น้องเอ้ย
นะ งานบุญสิบเจ็ดพันสิบแปดพัน
จ้า
จัดของข
ไอ้จับมัน
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้เฮาก็สิละลาเลยเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
าย จัดของขาย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี